อีกแล้วเหรอทุกคน วนเวียนอยู่กับหม้อนี้ฮะทุกคนโอเคครับไปกันครับ
ว้าว
ครับทุกคน มันเป็นป๊อปคอร์นให้เรานะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะชิมให้ดู <laughs> คุณดู ผมอาจจะไม่ได้ปรับอุณหภูมิไฟให้มันพอดิบพอดีกับการทำป๊อปคอร์นนะครับ แต่ว่ามันก็มีบางส่วนที่มันกินได้บ้าง นี่นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ขมมากทุกคน แต่มันก็เป็นป๊อปคอร์นนะ ผมว่าครั้งต่อไปผมว่าผมทำได้อร่อยแน่ๆเลยครับ หาที่กินไม่ได้เลยทุกคน
หาที่กินไม่ได้เลยทุกคน
มันไม่อ่ะ มันน้ำตาลจากช็อกโกแลตเนาะ เราก็แบบตามไฟแรงมันเนาะ อร่อยนะ อร่อย อร่อย ที่มันไม่ไหม้อ่ะทุกคน เดี๋ยวผมหาดูกันนะ อร่อยนะครับ <laughs> โอเค ถือว่าสำเร็จนะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะหน้าตาไม่ดีเท่าไหร่เนาะ แล้วก็รสชาติมันอาจจะขมเพราะมันไหม้เนาะ แต่ว่าครั้งต่อไปผมว่าผมทำได้อร่อยแน่นอนครับ เดี๋ยวผมมาทำให้ดูอีกครั้งครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ เป็นกำลังใจเนาะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูอีกเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ลองของนายโตครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย